เดี๋ยว
ไปไป
ไม่ได้ตั้งไอ้เขาหินใส่มาเนี่ย เอามีดมาเอาหินใส่
เรื่องแบตจะหมดเหรอเมื่อกี้
พี่ระวังมันหลุดนะมันมันหลุดง่ายนะระวัง
แบตจะหมดเหรอ
ระวัง พี่ พี่ พี่ปิ๊งพี่ปิ๊งรอผม
ลงได้โอ้โหลงสบายเลย
เข้าก่อนเลยเหรอ
เดี๋ยวไปก่อนนะ
ไม่ติดเลยวะ
อย่าพี่ปิ๊งติดให้
ติดแรง
แม่งเหนียวด้วย
เนี่ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออเออนั่นน่ะ
เดี๋ยวทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นต่อบอ
สาย สายแม่งชันอยู่นะเนี่ย
เออมันก็ชันนะ
ไม่ชันเท่าไหร่
ดูข้างล่างก่อนเถอะ
โอ้โห
ใช่
แม่งก็เหมือนทางขึ้นแล้ววะ
นี่แม่งถ้าลงไม่ได้แล้วหันหัวใต้ห้าเลยเนี่ย
ทิ้งรถดิพี่
ลากอ่ะเหมือนลาย
เอาตัวรอดไปก่อน
ลายพี่เลนอ่ะ ดึงลงปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
ก่อนที่ฝนจะมาทำ
มาเลี้ยว
เปิดสดนะครับนี่ทางลงครับผม
ขึ้นแป๊บเดียวเลยพี่แต่
ไหลไม้โป่งกระทิงครับ
ขึ้นไปแค่ตรง บ้านหลังซ้ายมือ
ลามตามดีพี่ชอบ
ก็ ยังมียังมีที่ข้างบนด้วยนะ ตรงกลางนะผม ไอ้พวกของสาย ตรงกลางนะ
พี่จะขึ้นไปทำเลย เออสมัยก่อน
มีมีเนี่ยเขาขายไปแล้ว ก็ป่วยเลยลุงอาเลยขายไป ขายไปซื้อมาไร่ละสองหมื่นขายไร่ละสี่หมื่น
เป็นแบงค์
มีสองไร่
ครับ ทางนี้ครับช่างเอ็มนันครับ ทางลงทางลงครับ
อื้อหือ
มีมีดเราไป
นี่รู้สึกว่าจะขึ้นมาอยู่ เดินข้างบนนี่ประมาณสองชั่วโมงนะครับตรงเนี้ย ครับเดี๋ยว ก่อนนะครับ
ยังสูงอยู่เลยนะเนี่ย
ต่อใหญ่ ต่อแม่งสูง
อารันลงได้แน่นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาเสี่ยงๆไปงั้นแหละนะ
หันหัวกลับนี่เงี้ยเลยเนี่ย
นี่รถน้อยวันนี้
โอ้โหใครมันรักผมวะ
ที่สำคัญแข่งกันด้วย
งานแข่ง
อืม
ต้องเอ็มมาเช้าเมื่อเช้าลูกค้าลูกแม่งยังเจ็บ
นี่
ขับน้องมาเลยปีที่ห้าตู้
ยา เนียนเลยอ่ะ
ไม่ทำไมบ้านต้น
เอาอะ
ขับบีทีห้าตู้แต่งซิ่งมาด้วย
สู้สู้นี่
ฮะ
ร้านค้าตรงข้ามปั๊มอะ
ร้านค้าตรงข้ามปั๊ม เฮ้ยแลมปะ
แรมฟ้าด้วย
อะไรพี่
สาวก็เลี่ยงช่วย เชื้อก็เลี่ยง
สาวสาวกะลี่ก็สวย
ไม่กล้าไป ตอนนี้
พี่ก็กลัวว่ะเจ้าพวกนี้
เราไปแล้ว
เรียกที่ไหนแล้วตอนนี้
เราไปแล้วเราติดมันมาปุ๊บแล้วเราจะบอกว่าไง ไปติดที่ไหนมา
เด็กเลยไม่ยอมติ๊บมันมันอยู่เห็นได้ใจ เราเป็นคนรักครอบครัวจะมาให้ได้ไงเก็บตังค์ไว้เมียดีกว่า
ทางกัน
นี่แม่งไม่ต้องกลับเลยนะเนี่ยถ้ากลับถ้าลงไม่ได้เนี่ย
พี่นุเดี๋ยวทางลงเนี่ยมันจะเป็นทางสวนะ
โอ้มันไม่ต่อวอหรอก
วะ
มันนี่ไกลนะเนี่ย
ขึ้นลำบากนะ
แต่มันก็ได้รันวันนะ
เดี๋ยวแห้งเรามาดันย้อนดู
นี่จะเป็นใน ผมว่าไฟนี่ลงไปถึงเสร็จชวนย้อนแล้วนะ เพราะเรารู้เบื้องหน้าไม่มีอะไรแล้ว
มีลูกเปียกหรอปะ ลูกเปียกนี้หรอเปล่า
อยู่ที่ไหน โอ้ยทางสบาย
ข้างขวาหรือเปล่า ตรงนี้เหรอ
ตำบอกไม่รู้เหมือนกันผมตอบไปเลย
ดีสบายตายแน่นอน
โอ้โหพี่สองทุ่มจะถึงบ้านแบบ
จริงๆแล้วปล่อยรถลุยลงไปก็ได้นะ ลุยไปฟันไปอะ
มันไม่สุดเลย จริงมันต้องมีโดรนเนอะ
บินดูนะ
เหาะขึ้นไป เพราะนี้เราก็ไม่รู้เนี่ยไปไหนเนี่ย
พี่นี่ถ้าผมขี่ข้างบนนี่คนเดียวได้แบบไม่ต้องช่วยนี่คือผมเทพเลยนะ
เฮ้ยเขารู้
มาบ่อยๆเดี๋ยวขี่ได้พี่ทางไม่ได้
เอาน้ำอะไรมาจากไหนวะเนี่ย
ถ้าคุณก็ไม่ไหวเหมือนกันนะพี่
ฝนนะพี่
โอ้นิดหน่อย
ซ้อมบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้
แม่จ๋า ชี้ทางออกให้ลูกด้วย ดูแล้วยังสูงอยู่เลยนะเนี่ย
ก็เหมือนขาขึ้นแล้วครับ
ใช่ แต่ขาขึ้นอ่ะมันซิกไปซิกมาจริงๆแล้วขึ้นตรงๆก็แป๊บเดียวนะ
จริงนี่จริงครับ
แต่มันจะต้องดิ่งไง
ใช่
โอ้ย
ต้องใช้วินครับ
น้องเอ็มจะขึ้นตรงๆเลยเหรอ
วันนี้ก็ถือว่าเราทำสำเร็จเป็นหนึ่งลาย
พี่
โอ้พี่ไม่ลายธรรมดาเลยนะเนี่ย
พี่ดีทำไมวันนั้นไม่ฝากพี่ พี่สั่งกิ๊บ
หืม ไอ้เนี่ยเหรอ
อ่า
อ่านมันมีเพราะผมยังไม่ได้ว่างเข้าไปเอา
วันนั้นก็สั่งกันอยู่
เฮ้ยสั่งหวยนี่
ก็สั่งกิ๊บด้วย
อืม
ก็สั่งไอ้แบบ
อ่ากลับลงกันมาหมดยัง ลงมาหมดแล้วก็กลับขึ้นทางเก่า
ผมให้เขาสั่งให้นะ ขายไปอันหนึ่ง
อืมมันมีเป็นชุดไม่ใช่เหรอ
มันขายอันเดียวก็ขายเนี่ยดูดิไม่เอาฝั่ง
อ๋อเหรอ อ้าวอ่านบอกมันซื้อมามันซื้อมามันให้มาสี่ตัวเลยหกเก้าร้อยกว่าบาท
อุ้ยร้อยกว่าบาทเอง
อืม ที่ไหนพี่พี่ก็ซื้อที่ไหน
แพดดอก
อ้าวแล้วไอ้อ่านไปซื้อที่ไหนวะ
พี่พี่พี่
ไอ้อ่านไปซื้อที่ไหนวะบอกว่าขายเป็นชุด จะไม่อยู่แล้วรถอะ
แล้วไม่เบรกเรียบร้อย